อันนี้ อันนี้ก็สิบเหรอคะ
สามไม้ยี่สิบค่ะนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสองอนุ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพามากินลูกชิ้นย่างกันนะคะอืมดูสิโอ้
ครับ อันนี้
น่ากินมากใช่ไหมคะ เรามากินกันเลยค่ะ มาชิมดูซิว่าร้านนี้อร่อยหรือเปล่า นี่ค่ะ อือหืออืมน้ำจิ้มอร่อย เด็ดมากค่ะ แต่ว่า
เผ็ด
เผ็ดค่ะ
เผ็ดแต่แต่อร่อยอันนี้ราคายังไงอ่ะราคาเท่าไหร่อ่ะ
อืม ราคาอยู่ที่ไม้ละสิบบาทนะคะ
ทุกอย่างอ่ะ
ทุกอย่างค่ะ อืมเผ็ดมาก อืมผักชี แต่ผักชีมันนิดเดียวน้ำจิ้ม อร่อยมากค่ะ
ระวังมันขึ้นครับ
น้ำจิ้มเด็ดมาก แต่ว่าเผ็ดจริงๆค่ะ เผ็ดมากเลย อืม
รับด้วย
ลุยกันต่อค่ะ อืม เอาเป็นอะไรดีคะ อันนี้เหรอ นี่ อันนี้ อยากลองกินหน่อยมันคืออะไรน่ะ
ไหนดู
อืม อร่อย มีตังกี้หรือเปล่า อร่อย ตอนแรกมันนึกว่าแต่จะมีชีสข้างใน แต่ไม่ใช่มันคนละอย่างกันค่ะ <laughs> หยิบมาผิด แต่ก็อร่อยค่ะ อืม อืม ฮะเผ็ด
กินผักด้วยจะได้ไม่เผ็ด วันนี้นอกสถานที่นะ
อร่อย น้ำจิ้มเขาให้มานิดเดียวอะค่ะ
กลัวเผ็ด
แต่มันก็ไม่ค่อยโดนน้ำจิ้มนะ แต่ว่ามันก็เผ็ด แต่เราก็อยากได้กินน้ำจิ้มมากกว่านี้ ไม่ได้กิน อะไรนะ รับรสชาติเหรอ ของน้ำจิ้ม อืม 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 ดูเลยค่ะ อืม น่ากินหรือเปล่า อือ อยากกินน้ำจิ้มมันนี่ค่ะนี่น้ำจิ้ม
ไหนมาดูใกล้ๆอีกอีก นี่โอเค ส่งไว้แน่เลย ส่งไว้แน่ นะ
อืม
ชิมได้เลยอ่าเอาคนข้างๆมามา
อ่ะ ตะกล้องตะกล้องกินหน่อยตะกล้องอืม
มาปล่อย นี่นะครับ
เป็นไงบ้างตะกล้อง แตงไหมคะแตง แตงค่ะแตง อืม
รส
อร่อยใช่ไหมคะแต่ว่าเผ็ด อ๋อ
ขอชิมอีก <laughs> กินก่อนนะได้ครับ
ตัดออกก็ได้ โอ้ยแต่จะปิดคลิป อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
นะอ่ะทำไมดูก่อน
<laughs> อื้อหือ
แซ่บไปนำกันเออดีนะ
แซ่บแต่ว่าเหมือนอันนี้มันจะเผ็ดไปในตัวด้วย
เผ็ดนะ
อืม เผ็ดกว่าเดิมอีก
อ่ะอันนี้
อร่อยมาก
น่าจะมีผักเยอะๆนะ
อืม นี่ค่ะ ขอคำสุดท้ายนะคะ
ไหนเยอะ
เผ็ดมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อือหือ อือหือ แซ่บอีหลีพี่น้อง
อืม
แซ่บ
มากินผักแล้วจะได้ล้าง โอเค
เฮ้ย เราก็ขอปิดคลิปไว้ไว้แค่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ตอนนี้เผ็ดมากค่ะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวกันที่เซวันเยอะๆด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย